สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Sport Club สำหรับคนรักกีฬานะครับ วันนี้มาพบเจอกันแบบเห็นหน้ากันสักนิดนึงครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2020 กำลังจะเริ่มขึ้น แล้วก็ มีทัพนักกีฬาไทยที่เดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อแข่งขันรายการนี้อยู่ทั้งหมด 41 คน แน่นอนครับว่าทาง Sport Club สำหรับคนรักกีฬาก็จะพยายามนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาไทยให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวในวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เรานำมาเสนอกันครับมหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ 32 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น จะเปิดฉากการแข่งขันขึ้นในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ ไปจนถึงวันที่ 8 สิงหาคม โดยทัพนักกีฬาทีมชาติไทยก็คว้าโควต้าเข้าร่วมชิงชัยได้ทั้งหมด 41 คนแบ่งเป็น 14 ชนิดกีฬานะครับความพร้อมล่าสุดครับวันนี้บิ๊กต้อมธนา ไชยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาทีมชาติไทยก็ยืนยันว่าการคัดเลือกนักกีฬาที่จะรับหน้าที่ถือธงไตรรงค์ในพิธีเปิดโอลิมปิกเกมมีปัญหาพอสมควรครับเพราะว่าพิธีเปิดในวันที่ 23 กรกฎาคมเนี่ยเลิกค่อนข้างดึกครับเกือบเที่ยงคืนทำให้นักกีฬาที่จะลงแข่งขันในวันที่ 24 ก็คือวันรุ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันเทควันโดรวมถึงมวยสากลไม่พร้อมทำหน้าที่นี้ครับก็ทางบิ๊กต้อมก็มอบหมายให้ทางณภัสวรรณ หยางไพบูลย์นักกีฬายิงปืนหญิงทีมชาติไทยแล้วก็เสวตเศรษฐาพรนักกีฬายิงเป้าบินชายทีมชาติไทยทำหน้าที่ตรงนี้ครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ถือว่ามีผลงานที่น่าสนใจและครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่โอลิมปิกจัดให้มีนักกีฬาชายและหญิงรับหน้าที่ดังกล่าวไปพร้อมๆกันเพื่อเป็นการส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศครับ สำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2020 ครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็การจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็ใช้มาตรการ Bubble and Seal ที่ดูแลนักกีฬาอย่างใกล้ชิด แต่ว่ามาตรการนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่ามีรายงานว่านักกีฬาที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬากว่า 11,000 คนเนี่ยมีนักกีฬาเริ่มติดโควิดแล้วครับ สำหรับการจัดการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการรักษาความปลอดภัยแบบ Bubble and Seal ครับแต่ดูเหมือนว่าวิธีนี้จะไม่ได้ผลครับเพราะว่าฝ่ายจัดการแข่งขันโอลิมปิก 2020 ยืนยันครับว่าหมู่บ้านนักกีฬาในกรุงโตเกียว ซึ่งมีนักกีฬาอาศัยอยู่ประมาณ 11,000 คน พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นรายแรกครับแม้ว่าจะใช้มาตรการป้องกันแบบ Bubble and Seal ก็ตาม อันนี้เป็นข่าวจากทางข่าวสดที่ผมหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าขณะนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในหมู่บ้านนักกีฬารวมแล้วกว่า 67 เคส นับตั้งแต่มีการเปิดใช้งานขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ล่าสุดเคนจิ ชิบูยะ อดีตผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพประชากรของมหาวิทยาลัย King College London ชี้ว่ามาตรการป้องกันโควิดในหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยไม่ได้ผลแล้ว และวิตกว่าจะระบาดไปสู่ประชาชนญี่ปุ่นอีกด้วยครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับนักกีฬาทุกๆคนรวมถึงนักกีฬาทีมชาติไทยที่ต้องไปทำหน้าที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับนอกจากจะต้องแข่งขันกับนักกีฬาชาติอื่นๆแล้วยังต้องระมัดระวังตัวไม่ให้ตัวเองติดโควิด -19 อีกด้วยครับ มาดูกันที่ความพร้อมของทัพจอมเตะทีมชาติไทยก็คือทีมเทควันโดทีมชาติไทยที่เดินทางไปเตรียมตัวก่อนหน้านี้แล้วครับและได้ลงฝึกซ้อมเป็นวันที่ 3 ทั้งน้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจจอมเตะเบอร์ 1 ของโลกในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง แล้วก็จูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารีนักเทควันโดหนุ่มในรุ่นอายุ 58 กิโลกรัม ซึ่งโค้ชเชเชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็ติวเข้มนักกีฬาทั้ง2คนอย่างใกล้ชิดครับโดยให้ฝึกซ้อมในเทคนิคต่างๆโดยเฉพาะการเตะที่หัว 3 คะแนนและในการฝึกซ้อมก็จะให้จูเนียร์วิ่งมากขึ้นอีกหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้จูเนียร์ยังมีน้ำหนักตัวที่เกินอยู่1กิโลแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับส่วนน้องเทนนิสน้ำหนักตัวพอดีกับพิกัด 49 กิโลกรัมถึงตรงนี้แล้วโค้ชเชก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับโดยเฉพาะการแข่งขันครั้งนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ไม่อนุญาตให้มีผู้เข้าชมนั่นก็คือจะส่งผลดีกับนักกีฬาของไทยนะครับเพราะว่าจะทำให้ไม่ตื่นเต้นแล้วก็ในส่วนของนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเช่นกันครับเพราะว่าทางสหพันธ์เทควันโดโลกควบคุมการตัดสินทั้งหมดซึ่งที่ผ่านมาก็ทำงานได้ดีครับทำหน้าที่ได้โปร่งใสซึ่งตอนนี้ระบบกรอบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์การให้คะแนนเชื่อถือได้ 100% ส่วนเรื่องผู้ตัดสินญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องแฟร์เพลย์อยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับทีมเทควันโดทีมชาติไทยก็จะแข่งขันในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ครับโดยจะแข่งขันวันเดียวจบก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทั้ง2คนด้วยนะครับ มาต่อกันที่ความพร้อมของทีมจักรยานทีมชาติไทยกันบ้างบีทจุฑาทิพย์มณีพันธ์นักปั่นหญิงประเภทถนนได้เก็บตัวฝึกซ้อมตามแผนของโค้ชดีเสี่ยวเล่ยผู้ฝึกสอนชาวจีนด้วยการปั่นระยะทาง 60-70 กิโลเมตรโดยไม่เร่งความเร็วมากนักเพื่อรักษาระดับการเต้นของหัวใจให้อยู่ในโซน 2 โค้ชตั้มพันจ่าอากาศเอกวิสุทธิ์กสิยพัฒน์ผู้ฝึกสอนเลือกเส้นทางให้จุฑาทิพย์ปั่นภายในสนามแข่งขันรถยนต์ฟูจิสปีดเวย์ที่เป็นเส้นชัยของการแข่งขันโดยสภาพสนามก็มีเนินสูงต่ำสลับกันตลอดทาง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เป็นการฝึกซ้อมวันที่3แล้วนะคะ ก็บีทวันนี้ บีทกับโค้ชตั้มจะไปดูเส้นทางในการแข่งขันจริง ซึ่งเราจะ มาจาก โตเกียว คือเราต้องข้ามภูเขาลูกนี้มา ซึ่งเราจะไปดูเส้นทางว่าการขึ้นภูเขาลูกนี้มามันจะยากมากแค่ไหนค่ะ เพราะว่าในแผนที่แล้วเราต้องข้ามภูเขาลูกนี้มา 20 กิโล ซึ่งเราก็มาปั่นอยู่ใน lake เนี่ยค่ะ lake นี้ก็ ซูรุกิกาวา กุจิโกะไม่ใช่ <laughs> ชื่อยากเลยทีเดียว
ยามานาคาโกะ
ยามานาคาโกะค่ะ
อืม
เราก็จะผ่าน lake นี้ไปแล้วก็ไปขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งข้างหน้า ซึ่งก่อนจะไปจบเส้นชัยอะค่ะ ซึ่งวันก่อนวันแรกเราก็ได้มาทำการดูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะพอจากตรงนี้ไปถึงเส้นชัยก็จะเหลืออีกประมาณ 30 กิโลได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ วันนี้เราก็จะทำการฝึกซ้อมระยะทาง 100 กิโล ซึ่งจะปั่นจากที่นี่ ลงไป ขึ้นภูเขามา 20 กิโล แล้วก็จะไป อีกภูเขาลูกหนึ่งก่อนที่จะไปจบ เส้นชัยอะค่ะ
สำหรับบีทและก็โค้ชวิสุทธ์ทางเจ้าภาพกำหนดให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นประจำทุกวัน เช่นเดียวกันกับนักกีฬาชาติอื่นๆ ผลการตรวจปรากฏว่าตอนนี้ทั้งสองคนก็ยังเป็นลบอยู่นะครับ ยังไม่ติดโควิดแต่อย่างใด มาดูทางด้านวินเซิร์ฟทีมชาติไทยกันบ้างครับ ซึ่งเดินทางไปญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2020 ล่าสุดสิริพร แก้วดวงงามนักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทย ประเภท RSX บุคคลหญิงก็บอกว่าตอนนี้ลงทำการฝึกซ้อมที่ญี่ปุ่น 5 วันแล้ว อากาศเหมือนบ้านเราครับ คือร้อนแล้วก็มีสภาพลมที่เบาคลื่นเบา แต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงแข่งขันมีข่าวว่าจะมีพายุเข้าก็ต้องลุ้นกันอีกที แต่ตอนนี้สภาพร่างกายสมบูรณ์ 100% ครับ พร้อมแข่งเต็มที่ ขณะที่ณัฐพงษ์โพนพรัตน์นักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทยประเภท RSX บุคคลชาย บอกว่าอากาศที่นี่เหมือนประเทศไทยครับ หากสภาพอากาศยังเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเข้าทางเรา ส่วนนาวาอากาศเอกยุทธนาอักษรศรีผู้จัดการทีมเปิดเผยว่าโดยรวมแล้วพอใจกับการฝึกซ้อมของนักกีฬาที่นี่ แต่ยังเป็นห่วงเรื่องกระแสน้ำกระแสลมซึ่งเหมือนจะมีคลื่นถี่ยังต้องไปปรับกันอีกทีนึง ในช่วงแข่งก็ต้องดูว่าพายุจะเข้าหรือเปล่านะครับ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวบางส่วนของทัพนักกีฬาทีมชาติไทยใน กีฬาโอลิมปิก 2020 ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้แต่ผมเลือกบางประเด็นที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟัง ก็ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าแกลนสปอร์ตด้วยนะครับ มีสปิริตมีแกลนสปอร์ตที่สนับสนุนชุดในการนำเสนอข่าวสารดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ